เซอร์ไพรส์ พ่อ
สัน
พ่อ อย่าบอกนะว่า พ่อซันอะ
พ่อมาอยู่ที่นี่ได้ไงอ่ะ ฮะ
พ่อยังต้องถามแกมากกว่าว่าแกมาที่นี่ทำไมมันห้องแฟนพ่อนะเว้ย
อะไรนะ แฟนพ่อ แหมพ่อ แต่งตัวซะหล่อใช่นะ สงสัย นัดสาวไว้อีกดิ
<laughs> แน่นอนก็พ่อยังไม่แก่นี่หว่า
นี่พ่อ พามาเจอบ้างดิจะได้ดูไงว่าผ่านไม่ผ่าน
เอาหน้าไว้ถึงเวลาก่อนก็แล้วกันแต่ถ้าแกเจอเมื่อไหร่นะอย่ามาอิจฉาพ่อไม่ได้นะเว้ย คนนี้ยังสวยอายุนี่รุ่นราวคราวเดียวกับแกเลย
โหพ่อเดี๋ยวนี้หนักแล้วนะ
<laughs>
ฮะนี่หาแฟนรุ่นเดียวกับผมแล้วเหรอเนี่ยระวังนะเด็กมันจะหลอกเอาอะ
โอ้อย่างพ่อนี่ใครจะมาหลอกบ้าไปแล้ว <laughs> ว่าแต่แกเมื่อไหร่จะพาแฟนมากินข้าวบ้านเราล่ะ
โหพ่อของผมเอาไว้ที่หลังก่อนแล้วกันเอาของพ่อก่อนดีกว่าหรือไม่ก็เอางี้ไหมพ่อ นัดมาพร้อมกันเลยจะได้เจอกันไง
แหมมีข้อแลกเปลี่ยนตลอดเลยนะ <laughs> ไม่สนใจแล้วเว้ยเดี๋ยวสายรีบไปก่อนเดี๋ยวก็คอยนาน <laughs>
โอเคโอเคพ่ออย่าไปโดนหลอกอีกนะ
เออ
ฮัลโหลมิ้น วันนี้ว่างไหมอ่ะไปกินข้าวกัน
เออวันอื่นแล้วกันนะ วันนี้มิ้นมีนัดกินข้าวกับคุณพ่ออะ
เอาเหรอ อย่างนั้นก็ได้ ยังไงก็กินข้าวกับคุณพ่อให้อร่อยนะ อืม วันนี้ มิ้น สรุปว่าวันนี้ มิ้นจะไม่ให้ซันเข้าไปในบ้านอีกเหรอ
เออ ซันจะเข้าไปได้ยังไงล่ะพ่อมิ้นมาค้างด้วยตั้ง2-3 วันเนี่ย
เฮ้ยจริงเหรอถ้างั้นดีเลย ซันจะได้ไปไหว้พ่อมิ้นไงปะ
เออจะเอาไว้ก่อนดีกว่า มิ้นยังไม่พร้อมน่ะ
มิ้น เริ่มเมื่อไหร่มิ้นจะพร้อมอ่ะซันพร้อมอ่ะนะ
ปีหน้ามินก็เรียนจบแล้วถึงตอนนั้นเนี่ยมินจะให้ซันเจอทั้งครอบครัวเลยโอเคไหม
สัญญาแล้วนะ
สัญญาสิมินรักซันมากนะ
ซันก็รักมิ้นนะ มิ้น คุณทำแบบนี้ได้ยังไงอะ คุณทำลายความรักของผม ที่มีให้กับคุณอะ โดยการที่ คุณไปมีอะไรกับพ่อของผมเหรอฮะ
ซัน มินขอโทษซัน ถ้ามินรู้แต่แรกว่า นี่เป็นพ่อของซันอะ มินจะไม่ทำแบบนี้เลยขอโทษ
ซัน พ่อก็ขอโทษนะลูก ก็ไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยอะ
พ่อไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นแล้วอะ พ่อจะให้ผมรู้สึกไงวะ หลังจากเนี้ย ผมต้องเจอหน้าพ่อแต่ความรู้สึกของผมอะ ว่าเราสองคนอะ ใช้ผู้หญิงร่วมกันเหรอ พอเลยพ่อ พอเลย ผมจะคิดแล้วว่า นี่มันก็แค่ฝันร้าย มันไม่ใช่เรื่องจริงอะ โถ่ย
ซัน ซัน
ซันฟังพ่อก่อน
โถ่ย